ต้องให้ดูเดือดครับ
ยก3ครับ
นี่ครับ
ก็เกมเหมือนเดิมครับ จากดาวนี่เปิดเกมเดิน
ขอบคุณมากครับ
ถอยหลังหกล้มครับเข้าคลุกวงในแล้วตอนนี้
ขอบคุณครับ
ประกบแล้วครับ อาชีพจากดาวนี่คือ จับยัดไส้นะครับ แต่ว่าบุญชนะนี่มีศอกคอยรบกวนนะครับ
แล้วครับ
ขึ้นบนได้ไหมขึ้นบนไม่ได้ครับ
เปิดเกมแล้วครับจากดาว เล่นกำลังแล้วครับเล่นกำลังแล้ววงในตีเข้าไป ต้องชวนทะเลาะเพื่อให้บุญชนะยุบช็อตให้ได้ครับ
เขาดังมาจากมวยจับตีนะครับสำหรับจักรดาว จับติดไหมติดแล้วครับ
เอา ขึ้นบน
ติดแล้ว
ตีเข้าไป วงในกลางเวที ดาว
บุญชนะก็กด
ชิงจับข้างบน
บุญชนะกดไม่ให้ตีครับ
เอาตีเข้าไป
เอาแล้วครับ
ตีเข้าไป ค่อยเลาะค่อยเล็มไปเรื่อยๆ
ใช้พลังเลยนะครับจักรดาว เอาละครับติดแล้วตีไหม ต้องใช้แรงเยอะครับ ต้องโหนลงมาแล้วตีสวนขึ้นไป
ไปเร่งเกมครับจากดาว ถอยหลังไม่ได้ครับต่อยหมัดแล้วก็ในตีก่อนแล้วครับบุญชนะ
บี้หนักแล้วครับจากดาวบี้หนัก บี้ให้คู่ต่อสู้นั้นเปรี้ยครับ แต่ว่าการบี้ในลักษณะแบบนี้ร่างกายไม่ฟิตตัวเองก็จะหมดไปด้วยนะครับ
เป็นเกมที่ใช้แรงเยอะครับวงในสับศอกครับบุญชนะ สับศอกครับจับใน ในมีขวางมีค้ำครับ มีขวางมีค้ำตีไม่ถนัดครับ
ต้อง มาใช้พลังเยอะเลยครับ ไล่ต่อก็โดนหมัด ไม่ถึงครับโดนยันอีก
ขยับหมัดขยับแข้งเลยครับบุญชนะ แข้งยาวกว่าหมัดครับ
บิด ว่าต้องบดหนักเลยครับ ต้องบี้ต้องบดเข้าไป
ถือว่าลงทุนสูงแล้วครับยกนี้ของดาวครับ เป็นฝ่ายลงทุนเปิดเกมนี่ฮะเข้าไปโดนแข้งซ้ายหน้า ต่อยหมัดแล้วครับจากดาวตีเข่าเข้าไป
เริ่มแรงขึ้นมาครับเริ่มแรงขึ้นมา เดินต่อไปครับ สั้นกว่าเสียเปรียบช่วง อยู่นอกโดนถีบครับ ดูใน ขึ้นคอได้ไหม ขึ้นไม่ได้ครับ บุญชนะขืนเอาไว้
โอ้ ถอยหลังหกล้มจริงๆครับจากดาว
หมดยก3ครับ
กับคณะและทีมงานนะครับของท่านเป็นวันดุเดือดครับเป็นวันพิเศษ
ขึ้นยกที่4ครับ ลุยเหมือนเดิมครับจากดาว เกิดมาเพื่อเดินนะครับนักมวยคนนี้แต่ว่าบุญชนะก็สุดยอดครับในระบบการป้องกันตัว ขึ้นคอได้ไม่ได้ครับอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ พยายามจะขึ้นไปให้ได้แต่ ฝั่งของบุญชนะก็ ดึงฝืนลงมา โอ้ศอกซ้าย
เป็นมวยเชิงครับดูฮะกระตุกไม่ไปฮะ แข็งแรงจริงๆ เดินต่อครับโอ้จิ้มเข่าด้านซ้ายของบุญชนะ นี่ฮะบล็อกแขนไว้หมดเลยฮะ
ขึ้นบนไม่ได้ก็ตีลำบากนะครับ แต่ว่าความพยายามนั้นสุดยอดจริงๆครับ
หัวใจดีฮะหัวใจแกดีฮะจากดาวฮะ
สำหรับจากดาว
นี่ฮะ ต่อยท้องต่อยบนโอ้
โอ้ย
ยสับศอกครับ
โดนศอกครับ
โอ้ หน้าสั่นกันฮะดูฮะอ้างศอกแตกแล้วครับแตกแล้วครับโอ้โห
ถูกศอกครับ แตกด้วยครับ
เสียงดังถึงโฆษกผู้บรรยายเลยฮะเสียงช่อเลยฮะแตกแล้วครับพี่น้องครับ
เลือดเยอะเลย
แตกแล้ว โอ้โหคู่นี้ถึงเลือดเลยเอาแล้วครับละเลงเลือดสู้แล้วตอนนี้บุญชนะ
เหตุเกิดจากโดนศอกครับ
โอ้แล้วเวลายังมีนี่ยกสี่ยังมียกห้านะ จำ
โอ้ดูครับ
จะขยายแผลครับทางด้านจากดาว
เสีย จังหวะโดนเสียงดังเชาะแตกที่โอ้โหหัวคิ้
เอา โอ้
วด้านขวาครับยาวด้วย
โอ้ แต่ จุดสำคัญกันนะจุดอันตรายกันนะ
เลือดจะเข้าตาด้วยนะครับแบบนี้ครับเพราะว่าแผลแตกอยู่เหนือเปลือกตา
ดูฮะต้องสร้างผลงานต่อครับจากดาว สับศอกแล้วครับ นี่ฮะศอกคมมากโอ้
โอ้โหเม็ดนี้
หัวหลุดไปนอกเชือกทั้งคู่เลย
พระรามโก่งสอนครับ
เริ่มแผ่วลงไปเหมือนกันครับทางด้านบุญชนะพลิกเรียบโอ้
โอ้
ดีฮะ
ยุ่งกันใหญ่เลยครับ
ความพยายามอยู่ที่ไหน
ยุ่งกันใหญ่เลยครับ
ความสำเร็จเขาบอกอยู่ที่นั่นนะ
โดนแทงขาเชือกโดนศอกแตกแล้วโดนแทงขาเชือก
โอ้เป็น
ช็อตเด็ดครับฉีกทุกความมันอีกแล้ว
ยกที่สร้างผลงานดียกหนึ่งของจักรดาวเลย
โอ้ยกสี่
เอาแล้วครับ
นาทีหลังนี่บุญชนะโดนหนักเข้าไปแล้ว
เอาคืนครับบุญชนะสับศอกมา
จะสับคืนเหมือนกันครับ
โอ้โห ต้องประคองแล้วครับบุญชนะในยกนี้ครับ
แต่ แผลยาวเลยนะครับมีใครจะมอบค่าแตกไหมครับ
ครับ เอาผ่อนหน่อยครับ จากดาวผ่อนแล้วครับยกนี้ฮะ หลังจากสร้างผลงาน2 นาทีกว่า นี่เป็นยกที่4โอ้แต่ว่า เตะมาคอยบังเอาไว้ครับ เตะเข้าไปที่ซ้าย
เอาแล้วครับ
โอ้โห อ้าวขอโทษขออภัยกันหน่อยฮะ
ระฆังดังแล้วครับ ต้องขอโทษนะครับต้อง
เกินเลยบ้างไม่หยุดต้องไม่มีเมืองพอครับเมืองพลมีอยู่ขอนแก่นแต่เมืองพอไม่มีสำหรับคู่นี้ครับยกสุดท้ายครับ
เอาละ ครับลุ้นครับ ลุ้นผู้ชนะแล้วก็ลุ้นเงิน100,000ด้วยครับ เอาแล้วครับ
เอ้า
เข้าไปแล้วครับแผนเดิมครับ
ไหลต้อนเข้าไป กดกดกด
บุญชนะพยายามจะขวางนะครับ ขวางแล้วแทง จากดาวก็ สไตล์ถอยไม่เป็นครับถอยหลังหกล้ม โอ้โห หัวลอดออกไปนอกเชือกกลับเข้ามากลับเข้ามา
ไปโอ
โอ้เสียหลัก้ลื่นครับ
ซ้ายครับแล้วก็
ลื่นครับ
จักรดาวเสียหลักเลย เต็ม
เอาแล้วครับถึงตัวแล้วแต่ว่ายังไม่มีลูกเนื้อ
ความไม่ตกใจของบุญชนะครับแกนิ่งๆและจังหวะซ้ายหวดซ้ายหน้าครับ เอาละครับเสียงเชียร์ยังให้กำลังใจจักรดาวครับเอา ตีเข้าไปตีเข้าไป
มีความพยายาม
เสียงเชียร์ยังมีเฮยังให้กำลังใจครับจักรดาว
อย่างโอ้
โอ้บุญชนะสาดซ้ายสกัดไว้เลย
เตะเข้ากรามนะครับ อกนี้ ถือว่าโชคดีของบุญชนะแล้วครับแผลที่แตกเลือดไม่ไหลออกมา ก็ทำให้การมองนั้นไม่เสียคุณภาพ ไม่เอาแล้วครับ ต่างคนต่างไม่เอาแล้วครับ
ปล่อยนาทีปล่อยให้เวลามันไหลลื่นไปนะฮะ
ก็สู้กันมาถือว่า ดุเดือดแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ถึงขนาดที่สุดนะครับ
ครับ ถือว่าไม่ที่สุดแล้วเพราะว่ามาหยุดเอาช่วงปลายยกครับ กลัวหลุดกลัวพลาดฮะ
ถ้าหากว่ายังทำได้แบบยกที่ 4
แต่จริงๆจริงๆถ้านึกถึงเงินแสน สำหรับรางวัลดุเดือดเราต้องให้สุดครับ เราหยุดที่เสียงระฆัง
ถ้ามี
อันนี้นักมวยหยุดก่อนครับ ไม่ว่ากันแล้วครับถือว่าสู้กันได้
ก็เต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว
ถึ งเลือดเลยฮะ
ไหลเอาแล้วครับบุญชนะก้มไปกราบนะครับขอโทษกันนะครับ ก็อโหสิให้กันแล้วครับจากดาวก็เข้าใจน้องครับ ปรบมือครับปรบมือกับความสวยงามของทั้งคู่ครับ ต่อยกันแทบเป็นแทบตายมีแผลแตก พอจบแล้วก็ไม่มีอะไรต่อกันครับ กรรมการชูมือให้ บุญชนะ นายกเอท่าศาลาเลยครับเป็นฝ่ายชนะไป ก็สนุกครับถือว่าสนุกเต็มที่แล้วครับ